ตอนนี้ขบวนพาเหรดจากโรงเรียนโรงเรียนอะไรลูกขบวนพาเหรด รู้ไหม โรงเรียนบลอ ขอเสียงให้ขบวนพาเหรดด้วยนะ ขอบคุณท่านผอเนตรชมพูนะครับ พี่ชายของเจ้าเด็กนะวันนี้แล้วก็คณะครูนักเรียนโรงเรียนปอด้วยนะครับ ที่ นำนักกีฬาลงสนามแล้วก็ออกจากสนามนะฮะ ผู้ชมด้านนอกนะครับตอนนี้ทางการท่องเที่ยวและกีฬานะขอความร่วมมือ นะครับ อย่าล้นเข้ามาในสนามนะฮะ ครับเหมือนที่สนามศุภชลาศัยนะครับเราเห็นภาพวันที่สนามแตกเราเข้าใจนะครับหลายๆคนอยากมาชม อยากใกล้ชิดนะครับเพื่อได้ชม นักกีฬาโดยเฉพาะทีมหมอนทองนะฮะ รู้จักหมอนทองไหมนักเรียนรู้จักขอเสียงนะ จากแปดริ้วนะครับหมอนทองมี คือใคร พี่เต้วรากรนะครับวันนี้เขาลาป่วยครับ มาครับมานะฮะ แล้วก็ พบกับตัวแทนจังหวัดปราจีนบุรี โรงเรียนสายมิตรศึกษาขอเสียงสายมิตรด้วยครับ วันนี้ผมมาทั้งโรงเรียนเหมือนกันนะครับสายมิตรศึกษา
ครับซึ่งในขณะนี้นะขบวนนักกีฬา
ขอเสียง
แต่ละจังหวัดนะครับกำลัง เดินทางนะครับ
อากาศช่างดีเหลือเกินนะ วันนี้ผู้ชมนะหลายคนไม่ต้องเตรียมร่มมานะ วันนี้อากาศดีนะครับ
ต้องบอกพี่น้องเรานะครับอากาศบรรยากาศที่สนามขณะนี้นะครับท่านผู้ชม นะครับไม่ว่าด้านบนอัฒจันทร์หรือว่าด้านนอกขอบสนามนะครับเต็มไปหมดแล้วนะครับในขณะนี้ นะครับรวมทั้งด้านหน้าของสนามนะครับ ซึ่งอากาศวันนี้นะครับอากาศดีครับวันนี้อากาศดี
ก่อนที่จะเปิดสนามครับอาจารย์ก็จะมีการแสดงอัตการตามของนักเรียนของจังหวัดปราจีนบุรี
ไม่มีแดดเลยตั้งแต่เช้าเป็นต้นมานะครับอากาศเย็นนะครับก็ถือว่า เป็นฤกษ์งามยามดีนะครับ จบจากนี้นะครับท่านผู้ชมก็จะเป็นการแสดงนะครับของนักเรียนนะครับจำนวนสามชุดนะครับก่อนที่ จะได้ ชมการแข่งขันกีฬาฟุตบอลในคู่เปิดสนามนะครับ
วิทยาศรีมโหสถครับ
แล้วค่ะ ทีมงานนักแสดงพร้อมนะคะตอนนี้นักกีฬาในสนาม
ยังเหลืออีกสามสี่จังหวัดนะฮะ นักแสดงเตรียมพร้อมไว้เลยนะครับ
รับรองว่าหลังการแสดงสามชุดสนุกแน่นอน
สนุกแน่นอนขอบคุณพิธีกรภาคสนามด้วยนะฮะ ผมนะฮะพิธีกรภาคสนามแล้วก็พิธีกรหลักด้านล่างนะครับ ขอบคุณ